Standing one hundred seventy-five centimeters tall, representing England, please
จากประเทศอังกฤษ ครับ
give it up for Colin Wilby.
โคลินวิลบี้
ภูเก็ตประเทศไทย ขอเสียงปรบมือให้ซีดาเจพาวเวอร์รูฟภูเก็ต
เตือนกติกากันอีกครั้งหนึ่งครับกรรมการวิทยริศดูสัดส่วนเทียบอายุครับยี่สิบเจ็ดกับสาม
ให้ดีครับ จะจบแบบไหน มวยใหญ่มวยยักษ์แบบนี้ครับ
อ่ะติดตามเลยครับสายล้วนๆนะครับทางด้านของซีด้าหรือว่าเพชรวันลบเก่าครับชื่อเดิมครับ
กระแทกซ้ายไปนะครับซีด้า
เสียวเหลือเกินครับโรคแบบนี้ แม่แล้วขยับมาหน้าผู้บรรยายมาหน้าประธานเทคนิคอาจารย์ปิยะเหลงสุดใจอีกแล้วโอ้ยฟันศอกดังโป๊กเลยครับไปหรือเปล่าครับ
เอาเอาเอายังไงครับ
แตกเลยหรือเปล่าครับโอ้โหฟันดังโป๊ก
กรรมการนับแล้ว
โอ้โห ยังนิ่งอยู่นะครับ โคลินโดนแล้วเอาครับจากอังกฤษด้วย ดับเบิลยู บี ซี เอ่อ ดับเบิลยู บี ซี ละไมมวยไทยยิมครับเอาครับ
มาตีซ้ายนำไปก่อนครับทางด้านของซีด้า มาไปก้มหน้าก้มตาไม่ได้ครับทางด้านของโคลินส์
เอาครับแก้เกมด้วยการตั้งศอกครับโอ้ยบวกหล่นเลยครับ
โอ้ย
เรียบร้อยครับ อีกนับหนึ่งแล้วครับไหวหรือเปล่าหัวทิ่มเลยครับ ยังเมาแป๊ดอยู่เลยนะครับ
เมามึนเซ
ไหวหรือเปล่าครับวิทริศนับถึงเจ็ด ไม่ไหวครับเรียบร้อยครับโอ้โห
ได้ครับทางด้านของโคลินส์
เอาครับแก้เกมด้วยการตั้งศอกครับโอ้ยบวกหล่นเลยครับ
โอ้ย
เรียบร้อยครับ อีกนับหนึ่งแล้วครับไหวหรือเปล่าหัวทิ่มเลยครับ ยังเมาแป๊ดอยู่เลยนะครับ
เมามึนเซ
ไหวหรือเปล่าครับวิทริศนับถึงเจ็ด ไม่ไหวครับเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห
นี่ครับอย่างที่เรียนไว้ครับ ตัวใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆอาวุธแรงๆแบบนี้ครับ แม่กลับมาแจ้งเกิดเลยครับทางด้านของซีด้าเจพาวเวอร์ลูฟภูเก็ตครับ ลูกศิษย์ของนัชชงภูเก็ตครับโอ้โห แพทย์สนามทำงานแล้วครับจากถลางครับ
นี่ครับ
กันอีกครั้งครับ โอ้โห จะต่อยมาแล้วไปโดนศอกครับ ศอกเข้าไปบริเวณซอกคอเลยครับ แหมวิบวับวิบวับเลยครับ โดนดาวบนท้องนภา กันอีกครั้งครับ โอ้โห จะต่อยมาแล้วไปโดนศอกครับ ศอกเข้าไปบริเวณซอกคอเลยครับ แหมวิบวับวิบวับเลยครับ โดนดาวบนท้องนภา ซีด้าเจพาวเวอร์รูฟภูเก็ตเอาชนะน็อกโคลินวิลบี้จากอังกฤษไปได้ในยกแรก